สวัสดีครับผม เคยไหมครับผมเราไม่อยาก เห็นความเคลื่อนไหวนะครับของเพื่อนบางคนนะครับ หรือของแฟนเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เราไม่อยากบล็อกเขา นะครับ เคยเป็นใช่ไหมครับ ถ้าเคยเป็นนะครับ ผมมีวิธีแก้ปัญหานะครับ คือแบบว่า เราไม่จำเป็นต้องไปบล็อกเขา แต่เราไม่อยาก เห็นความเคลื่อนไหวในเฟซของเขานั่นเองนะครับ ก็คือเราต้องไปทำการห่างกันสักพัก อันนี้นะครับ ใน Facebook เขาได้มีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลอง ก่อนอื่นนะครับ ผมเข้ามาที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ คุณผู้ชมนะครับก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของเพื่อนคนนั้นนะครับ หรือคนที่เราต้องการเจาะจงนะครับ ไม่อยาก เห็นความเคลื่อนไหวของเขานะครับ เข้ามาหน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่จุด3จุดนะครับ ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาที่บล็อกนะครับผม แต่เราไม่ได้บล็อกนะครับ เราต้องมาที่บล็อก สังเกตนะครับ เขาจะมีตรงนี้ครับ ถ้าคุณแค่อยากจำกัดสิ่งที่คุณแชร์กับ เพื่อนคนนี้ หรือเห็นเขาน้อยลงบน Facebook คุณสามารถเลือกห่างกันสักพักกับเขาแทนได้เนี่ยครับ อันนี้นะครับ มันเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ที่ทาง Facebook เขาได้ทำการมาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่ห่างกันสักพักนะครับ ตรงลูกศรสีน้ำเงินนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับ มาดูตรงนี้ครับ เขาจะมี ตัวเลือกนะครับ เราพร้อมช่วยคุณหากคุณต้องการห่างกันสักพักนะครับ แล้วก็อ่านตรงนี้ครับ เนี่ยครับ มีหมดเลย ห่างกันสักพักจากคนอื่นอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยครับ คลิกเข้าไปดู แล้วก็เลือก นะครับ เลือกเพื่อน ใส่ชื่อเพื่อนไปตรงนี้ก็ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องทำก็คือมาตรงนี้ครับ ดูตัวเลือกครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เขามีให้เราหมดเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เห็น Dev Easy น้อยลง เห็น Dev Easy บน Facebook ก็ต่อเมื่อคุณเข้าไปที่โปรไฟล์ของเขาเท่านั้น อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราเลือกตัวเลือกตัวนี้นะครับ เราจะไม่เห็นความเคลื่อนไหวของเขาแม้เขาแท็กหรือเขาโพสต์ตั้งสถานะกับใครนะครับ เราจะไม่เห็น แต่ถ้าเราอยากเห็นเราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเขาได้เลย อันนี้เราเห็นแน่นอน มันก็จะขึ้นมาแต่ในฟีดข่าวไม่มีแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ครับเขาจะมี2ตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ เห็น Dev Easy ได้ที่ไหนตามบน Facebook คุณยังคงเห็นโพสต์ของเขาในฟีดข่าวอันนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องมาเลือกอันนี้ครับ จำกัดที่ที่คุณจะเห็นนะครับ โพสต์ของเขาจะโพสต์ที่มีคนแท็กเขาจะไม่แสดงขึ้นมาในฟีดข่าวของคุณ อีกทั้งคุณจะไม่ได้รับข้อความแจ้งเตือนส่งข้อความของเขาหรือแท็กเขาในรูปภาพอีกด้วยนะครับ นี่เราต้องมาเลือก ตัวเลือกนี้นะครับ หลังจากนั้น กดบันทึกครับ แค่นี้แหละครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับ ในการตั้งความสัมพันธ์ห่างกันสักพักนะครับใน Facebook แต่เราไม่ได้บล็อกเขานะครับ เขาจะไม่รู้เลยว่าเราตั้งอันนี้นะครับ แล้วส่วนที่ใคร ไม่อยากเห็นเขาจริงๆ อันนั้นบล็อกได้เลย อันนั้นถ้าเราจำเป็นเนาะ แต่ถ้า เราไม่จำเป็นที่เราในใจเรายังไม่อยากบล็อกนะครับ เราก็มาตั้ง ห่างกันสักพักแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะไม่เห็นความเคลื่อนไหวของเขาเลยตราบใดที่เราไม่ได้เข้าไปส่องเขานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับฟังก์ชันเพิ่มเติมของ Facebook นะครับ ผมเห็นคุณผู้ชมสอบถามมาเรื่องนี้คือแบบพี่ทำไงถ้าผมบล็อกเขาเขาก็รู้ถ้าผมไม่บล็อกได้ไหมแต่ผมไม่อยากเห็นเนี่ยครับ อันนี้ครับเป็นตัวเลือกเลยเหมาะสำหรับคุณแน่นอนนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าเห็นมีประโยชน์ก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรอีกนะครับ ผมก็รอติดตามชมกันได้นะครับ จะมีเทคนิคดีๆใหม่ๆมาแบบนี้ตลอดนะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ทุกวันนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ